เกิดอะไรขึ้นนะครับ งานเข้า แล้วก็หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ราวนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ <coughs> ไหว้พ่อโจไหว้พ่อนนท์พ่อการชัย พ่อเอกนะครับแล้วก็ได้มอบมาลัยแล้วก็ในระหว่างที่ ไหว้พ่อโจอยู่นั่นก็มีมุกขำๆนะครับอีหลาก็ซิมพ่อซิมคือหยังซ้ำคือหยังก็คือการพูดเบาๆนะครับนะภาษาไทยก็คือพูดเบาๆอ่าเขาเอิ้นว่าซิมหรือซ้ำนะครับบ้านผมเอิ้นเอิ้นซิมนะครับ <coughs> นะครับกะ เอ่อขอยืมเงินได้บ่ขอเงินได้บ่อย่างประมาณห้าพันอย่างประมาณนี้ล่ะอีหล่าก็เว้าเล่นเนาะ กะ เป็นอะไรที่เอ่อเป็นภาพที่เห็นแล้วประทับใจนะครับเป็นภาพที่เห็นแล้วหลายๆคนก็น้ำตาซึมนะสำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับไหว้พ่อโจแล้วก็พ่อโจก็อวยพรให้อีหล่านะครับอยู่กับพ่อโดนๆอ่าซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างอยู่นี่ละนะครับเนาะก็สิดูแลกันไปแล้วก็อยู่นำกันไปตลอดนะครับ ก็ไปดูเรื่องที่เอ่อ เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือ อ่าหลาย คนเพิ่นก็ไปทำคลิปแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นอ่าโพสต์ของ อ่าครูหมอนอิงนะครับเนาะเพิ่นโพสต์ไว้ที่ Facebook ส่วนตัวว่าบ้านอุ๋งอิงเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนี่นะครับเนาะ บ้านอุ๋งอิงเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลก็คือ ตอนนี้ผมบ่บ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะครับแต่ว่า ก็พูดถึงคำว่าพื้นที่ส่วนบุคคลก็ถึงจะถึงน้องจะเป็นอ่าบุคคลสาธารณะนะครับก็ควรสิบางพื้นที่บางอิหยังก็ต้องให้เป็นเป็นส่วนส่วนตัวของเพิ่นบ่ว่าสิเป็นหน้าบ้านในบ้านหลังบ้านอิหยังก็ช่างนะครับเนาะไม่ควรที่จะถือวิสาสะเข้าไปหรืออ่า ไม่ควรที่จะไปถ่ายอิหยังประมาณนี้นะครับผมบอกโดยรวมนะครับผมบ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นแต่ว่าพี่หมอดินก็บอกก็โพสต์แล้วก็มีหลายๆคนก็มาให้กำลังใจนะครับเนาะ <coughs> อ่า การทำรั้วรอบขอบชิดก็ดีจ้านะครับแล้วก็ถูกต้องครับนะครับ อ่าบางคนก็บอกว่าไอหลายๆไอหลายๆนอกจากจะเป็นหวัดแล้วสิเป็นหลอดลมอักเสบและก็ และเด้อครับครูหมอนอิงผมเคยเป็นไอ ตลอดเจออากาศเย็นๆฝุ่นหลายยิ่งไอก็ขอให้ครูหมอนอิงหายไวๆนะครับก็ตอนนี้อ่าครูหมอนอิงเพิ่นบ่สบายเนาะก็เทิงไอเทิง อ่าเทิงเจ็บคอหยังประมาณนี้ล่ะก็มื้อก่อนนี่ก็บ่ได้ขึ้นช่วง อ่าอีหล่าเช็คซาวด์บ่ได้ขึ้นเนาะให้แม่บีขึ้นแทนแต่ว่าช่วงคอนเสิร์ตอีอ่าอีหล่าพี่หมอนอิงก็ขึ้นอยู่นะครับแล้วก็เรื่องล่าสุดมื้อมื้อเช้านี่ก็เป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องงานเข้าก็คือ อ่าทีมคอนวอยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปถึงหน้างานแล้วก็อ่าได้ทำการตั้งเวทีนะครับก็มีอ่าระหว่างที่ตั้งเวทีอยู่นั่นก็ขึ้นไปได้ชั้นหนึ่งชั้นสองเลยล่ะนะครับแต่บ่ทันได้เอากระดานไปวางเพื่อที่จะเดินเพื่อที่จะขึ้นไปอีกชั้นสองชั้นสามไปเรื่อยๆ อ่าจนกว่าจะเสร็จนะครับแต่ระหว่างที่ตั้งเวทีอยู่นั้น นะครับก็มีผู้จัดมาบอกให้ย้ายนะครับก็คือตรงนี้ก็คือ อ่า <coughs> ก็อีตน อีตนเอ่อทีมงานคอนวอยทีมงานบ่หลับบ่นอนเพิ่นนะครับเนาะก็คือว่าบอกง่ายๆก็คือ อ่ามันเป็นปัญหาซ้ำซาก แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยก็คือการย้ายเวทีนี่แหละ นะครับ ควรจะมีการประสานงานกันให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ถึงถ้าสมมุติว่าผู้จัดมีหลายคนหรือยังก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนจะมาให้ทีมงานเพิ่น อ่า ตั้งเวทีว่าเออจังมาบอกเพิ่นว่าต้องตั้งอย่างนี้ตรงนี้นะเริ่มจากตรงนี้ไปตรงไหนอย่างประมาณนี้นะก็คุยกันแต่มื้อมื้อเช้านี่ผมเห็นเพิ่น อ่า คนที่เพิ่นไปสั่งย้ายนี่เพิ่นเป็นผู้จัดนะครับ แต่ว่าคนที่ไปบอกตอนเช้านี่บ่ฮู้ว่าเป็นไผนะครับ ก็คือเว้าง่ายๆคือว่าน่าจะไม่ได้ประสานงานกันมาก่อนอิหยังนะครับเนาะ นะครับ ก็
ถ้าพวกเขาด่าก็เจ็บหลายแล้วเนี่ย
แอลลีนโกไฟว์เหนือกว่า
แต่ว่า
วิตามิน บี สิบสอง
แต่ว่าเว้าก็เว้าก็คือ ดีที่ว่าทีมงานเพิ่นไปฮอดแต่เช้านะครับก็ระยะห่างจากเมื่อวานนี่ก็คืออยู่ที่อ่าฉะเชิงเทรานะครับ ตัวที่ อ่า อำเภอสนามชัยเขตนะครับอ่าบ่ไกลจากที่ตรงนี้มากนะครับ ก็ห่างกันประมาณ ห้าสิบ กิโลนะครับเพิ่นก็เลยมาฮอดแต่เช้าเพิ่นก็ต้องรีบ ต้องรีบเอ่อเพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นก็ต้องรีบตั้งเวทีนะครับ เพื่อที่จะอ่าเพื่อที่จะให้งานเสร็จเร็วแล้วก็จะได้พักผ่อนนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้พักผ่อนนะเก็บเวทีมา อ่าเก็บเวทีมาจากสนามชัยเขตชัยเขตแล้วก็มาที่ตรงนี้อ่าเพิ่นก็เฝ้าตั้งเพื่อที่จะได้พักผ่อนนะครับ เก็บมาแล้วเดินทางมาก็มาถึงตรงนี้ก็ตั้งเลยก็ยังไม่ได้พักผ่อนก็สงสารเพิ่นอีตนเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็หลายๆคนก็ เอ่อบอกบ่ได้นะครับ มันเป็นบอก
เฮ็ดบ่เปลี่ยนก็บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ง่ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ขอบคุณคลิปจากยงยุทธลำเพลิน Official นะครับคลิปพอยุทธนะครับเนาะก็ขอบคุณเพิ่นก็เอาเสียงมาเปิด กับปัญหาก็คือถ้าย้ายเวทีนี่นะครับที่ที่ที่เพิ่นคุยกันที่ที่ไปฟังคลิปมาก็คือย้ายแล้ว ถ้าย้ายมาตรงนี้อ่ารถ ปั่นไฟรถ อันอันนี้จะไปไว้ตรงใดก็คือบอกยังไงคือทางหลังมันจะแคบลงไปเลยนะครับ แล้วก็รถอ่าจะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ารถลำโพงเข้าไปคือคือปิดทางไปเลยอย่างซี้นะคือ มันจะมันจะบอกยังไงคือแคบแล้วก็เต็นท์แล้วก็คนเนี่ยคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ย เต็นท์ทีมงานเนี่ยที่อยู่ด้านหลังอ่าจะ อ่า จะแคบแล้วก็จะไม่ปลอดภัยเพราะว่าทางนอกท่านสิให้ไปอยู่ทางนอกหม้องทางหม้องหันมันก็สิเป็นเคิ้นหยังก็ความปลอดภัยใส่สิทรัพย์สินเนาะครับเนาะก็สงสารเพิ่นก็ตรงนี้ก็ อยากให้ทางผู้จัดเพิ่นคุยกันก่อนนะครับ ว่าเออจั่งใดตกลงกันก่อนก่อนที่ให้เพิ่นตั้งเพราะว่าการตั้งการหยังมันมีมันมันเมื่อยนะครับ มันร้อนแดดนำไอ้แดดวันนี้ร้อนมากนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่มารับชมคลิปของพ่อชลคนเขมราฐคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ